미안해 사랑해 용서해 I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해 I need you girl 왜 다칠 거라면서
안녕하세요 PS Pittawat มีดาสวัสดีครับผมว่าผม PS Pittawat กับเกม PINOUT นั่นเองนะครับผมก็อันนี้นะฮะจะเป็นเกมแนวเคยเล่นกันไหมฮะที่เป็นเกมใน Windows แบบเก่าๆนะฮะมันจะเป็นที่แบบให้ทำให้ลูกบอลอย่าตกเขาเรียกเป็นเครื่องเล่นนะฮะเออที่ทำอย่าให้ลูกบอลตกลงมาอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะมีสองข้างให้เราค่อยๆยิงเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะถ้าใครยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยครับผม นี่ครับคุ้นๆกันไหมเอ่ยนี่ไงก็หน้าตาที่ผมบอกนั่นแหละครับก็เกมนี้นะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าไม่ใช่แค่ทำให้ลูกบอลตกอย่างเดียวนะมันจะมีแบบจับเวลานะฮะข้างบนก็คือหกสิบวินะครับผมแล้วก็ยิงลูกบอลขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเออก็เกมมันก็มีแค่นี้แหละ ก็เราต้องเก็บจุดขาวๆนี้เลยนะครับจะเป็นเวลาโบนัสนั่นเองนะฮะโอ้โหเครื่องแหลกอย่างมากเลยนะตอนนี้โอ้โหหล่นลงไปแล้วก็นี่ผมเล่นไปสองรอบเองนะก็แบบมาลองเชิงเกมเฉยๆนะมีความแหลกสูงนะคอมไม่ใช่คอมเออเกมนะเออโอเคก็ถ้าเก็บเม็ดขาวๆนี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่พยายามเก็บไว้ดีกว่านะครับผมมันจะได้เวลาเพิ่มเติมเนาะจึงโอ้โหไปไม่ถึงเออเออเออส่งไปอย่างนี้อ่านะไม่รู้ว่ามันจะแหลกหรือเปล่านะตอนอัดไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่ดูดีได้ตั้งยี่สิบเอ็ดวินะครับผมก็เกมนี้เล่นง่ายๆเลยนะครับผมแค่ยิงลูกบอลไปมานั่นเองโอเคมีความต้องแม่นโอ้โหไม่แม่นเลยอ่ะอ่ะอ่ะค้างขวานะฮะวิธีเล่นนะฮะก็ควบคุมซ้ายซ้ายขวานะฮะก็คลิกตามฝั่งซ้ายของขวาเลยนะครับแค่กดเนาะเอออือหือเก็บได้เยอะไหมล่ะแล้วก็ไปเลยอือหือเกือบแล้วอีกนิดนึงอ่านี่ฮะเราก็จะผ่านด่านไปแล้วนะครับเป็นด่านที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคมีความควบคุมนะโอ้โอ้มีความพลาดจึกนี่ก็มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะพยายามอย่าทำให้ลูกบอลตกนะเพราะว่ามันจะเสียเวลาเนาะจึ๊บอือหือโอ้โหมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยยิงเลยโอ้โหมีความพลาดอ๋อมันต้องต้องรอให้ลูกบอลตกมาด้วยนะมีที่กั้นด้วยประเด็นโอเคได้แล้ว กึก อือหือ ไม่ได้นะ โอเค อ่า แล้วคราวนี้นะฮะ ในเกมนี้นะ มันจะมีแบบ เออ คล้ายๆมินิเกมเล็กๆ เพื่อเก็บเวลาด้วยนะครับผม เออ อย่างเช่น Laser Racer นั่นเองนะครับผม ก็นี้จะเป็นซ้ายขวาเนาะ ให้เรา เล่นเหมือนอย่าให้ชนรถนะครับผมวันนี้ จึ๊บ จึ๊บ อือหือ มีความหลบไปหลบมา จึ๊ก อือหือ โอ้ สองคันเกือบพลาดไหมล่ะเมื่อกี้ จึ๊ก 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 ก็รถผ่านแถวหนึ่งก็จะนับเป็นเวลาวิหนึ่งนะครับผม อือหือ โอ้โห ชนไปแล้วกดไม่ทันนะตัวเธอ game over เลยนะครับ ก็คะแนนที่ได้นะ ก็วิหนึ่งก็ คะแนนหนึ่งนะครับผมนี้ extra time ไปรัวๆ จึ๊ก โอเค มีความแหลกมาก โอ้โห ได้โบนัสไปอีกนะฮะ ยิงไปเลย นอกจากฟีเจอร์นี้แล้วนะครับ มันก็ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ถึงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเล่นกัน มีความเสี่ยงเรือจะออกนะ โอเค โอ้โห เวลานี้สองนาทีกว่าเลยนะครับผม อ่ะ ไป เครื่องแหลกมากอ่ะตัวเธอ นั่นไง เห็นไหมครับ ฟีเจอร์มาอยู่ตรงกลางนี่เอง ก็ พยายามเก็บไม่ได้นะครับ ก็มันจะให้เราเลือก power up นั่นเองนะครับผม อ้าว มันไม่ขึ้นแล้วเหรอ อ่า นี่ไงฮะ ก็จะมีเป็น slow motion กับ time freeze นะฮะ ให้เราเลือก slow motion ก็คือจะทำให้เวลาช้าลงนั่นเอง แต่ว่า time freeze นะฮะ มันจะให้ เออ เวลานะครับ แบบ ยังไงวะ จะพูดยังไงดี แบบจะหยุดเวลานะฮะ โดยเรากดไอ้ข้างซ้ายขวานี้ได้แค่สิบครั้งนะฮะ ก็ เราไปลอง slow slow motion กันก่อนดูเนาะ เออ ก็เลย โอเค slow motion นะฮะ อ้าว แล้วมันเวลาแค่ช้าลงเฉยๆเหรอ โอ้โห วินึง <laughs> เดินช้ามากนะฮะ ก็เราไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันจะช้าได้ถึงเท่าไหร่ อ้าว มีความ มีความ <laughs> มีความเล่นกลับนะ เออ ออกไปดิ เออ โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเธอ จึ๊บ โอเค extra time เด้งไปเลย โอ้โห ไม่ถึงนะฮะ อ๋อ time freeze มันประมาณหนึ่งนะ มันถือว่าก็ไม่นานมากนะครับผม จึ๊บ อ้าว แล้วทำไม <laughs> ทำไมลงมาที่เดิมเนี่ย โอเค ขึ้นมาแล้ว โอ้โหยังลงมาที่เดิมอีกเอ้ยขึ้นไปได้แล้ว <laughs> มีความจุดๆๆนะตรงนี้ จึ๊กเอาไม่ได้ จึ๊กอ่าโอเคเข้าตรงกลางได้แล้วเย่กว่าจะได้ผ่านนะ มีความนาน จึ๊กโอเค อือหืออ่ะอ่ะอย่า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 สิโอ้หล่นลงมาอีกแล้วไป แล้วก็ดักไว้ด้านซ้ายแล้วก็ไปเลยโอ้โหก่อนจะมา โอ้จะผ่านด่านแล้วนะนี่อ้าวไม่ถึงอ๋อถึงนะ โอเคก็ตรงนี้ครับจะได้ยี่สิบห้าวิเนาะเออโอเคมาสู่ สองเร็วจึ๊บ อือหือมีความจะเก็บถึงนิดนึงโอ้โอ้ อย่าหล่นสิ โอ้โหกลับไป กลับไปด่านเดิมเฉย อือหือนานเลยนะเนี่ย เสียเวลาตัวเธอ ไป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 เอาใหม่เอาใหม่นะ โอเคเปลี่ยนด่านแล้ว นี่ไม่รู้ว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์เปล่านะเนี่ยเออ เล่นมาขนาดนี้แหละ โอ้จุดจุดอือหือไม่ถึง มีความเล็งกากมากนะตอนนี้ <laughs> โอเคเราเอา bonus time ซะหน่อย จึกอือหือขึ้นไปสูงนะบางทีเอาเอาตรงนี้ก็ได้อือหือ มันไม่ให้เอาเลยเหรอเนี่ย เอาสักนิดนึงสิ อ้าว เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่ได้วะ อ้าวตกไปอีกอืมขอบคุณครับ โอ้อืมหล่นไป <laughs> คืออะไรเนี่ยโอ้โหหล่นไปด่านเดิมอีกแล้ว จุดจุดจุดกันเลยทีเดียวนะตอนนี้ ไปไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ มีความเสียเวลาสูงนะตรงนี้ <laughs> ไอ้บ้าตึก ไม่เป็นไรแบบเดี๋ยวเราก็เก็บ bonus time ได้ไงเออ ไป จึ๊บ อ่ะอีกนิดนึงอันเนาะโอ้โหไม่ได้นะฮะ จึ๊กอือหือมันจะติดตรงนี้อีกนานไหมเนี่ยเออกว่าจะได้ไป โอ้โห กินเวลาไปประมาณสามชั่วโคตร ไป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 โอเคชนตรงกลาง ดูดิมันจะไปทางไหนเอาเอากดรอไว้ก่อนโอเคนะ โอ้โหเก็บได้นิดเดียวเองตรงนี้ เรามาผิดทางแล้วฮะเราต้อง อ้าวมีความ reverse กลับ คืออร่อย what the นะ อือหือ จึ๊บรู้สึกว่าเสียเวลากับตรงนี้ไปมากแล้วนะเออ ขึ้นไป อ่ะคลิกคลิกโอเค จึ๊บอ่าได้ bonus time มานิดนึง อ่ะมีความย้อนกลับนะฮะ ไปดี แล้วกลับมาทำไม โอเคได้แล้ว อ่าตรงนั้นมีเออเขาเรียกว่าอะไรแล้ววะ ชูด power up นะเออโอเคเราจะมาลองฝั่งขวาบ้างดีกว่าเนาะก็คือเป็นเออเอามันมีการสุ่มด้วยครับผมโอ้โหมีเพิ่มเติมมามันคือ motion link นึกว่าจะเหมือนเดิมตลอดนะเนี่ยก็คือ timer only trick when the ball move คืออะไรอ่ะคือเวลาจะนับ ก็ต่อเมื่อลูกบอล เคลื่อนที่อะไรแบบนี้เหรออ่ะลองดูแล้วกันนะ ไหนอ่ะ อ๋อมีแบบ จะเวลาจะเริ่มก็ต่อเมื่อแบบลูกบอลเคลื่อนที่นะฮะก็ถ้าหยุดแบบนี้มันก็จะไม่เริ่มถูกปะอ๋อแบบนี้นี่เอง มีความนะ แล้วเมื่อไหร่เราจะขึ้นไอ้นี้ได้ดิ เร็วดิโอเคได้แล้ว อ้าวแล้วกลับมาทางเดิมอีก มันมีเวลาจำกัดด้วยนะสำหรับของแต่ละอย่างเนาะโหรู้สึกใช้ใช้ไม่คุ้ม <laughs> มีความเสียงเพลงแบบตึกๆด้วยนะเออ น่ารักดีอ่ะอ้าวขึ้นไม่สุดอีก ไปดิเออ ถือว่าฆ่าเวลาได้ดีเลยนะเกมนี้แต่อาจจะหัวร้อนนิดนึง <laughs> เส้นผมเป็นต้นนะตอนนี้ แล้วประเด็นเราจะเข้าฝั่งนี้ได้ไงเนี่ย ผมมันไม่มีอะไรกั้นให้เลยอะ อ๋อคือมันต้องเริ่มแต่ตรงนี้ถูกปะ อ่าอ่าอ่าเล็งเล็งใหม่เล็งใหม่โอ้โอ้โอ้อือหือเกือบไหมล่ะ เออลงมาอยู่ตรงนี้สักทีนะไป โอ้เห็นไหมผมว่าแล้วมันต้องเริ่มแต่ตรงนี้นะ โอเคขึ้นไปโอ้มี bonus time นะตรงนี้ อ่ะจึ๊บเก็บซะหน่อยโอเค นี่มีความเป๊ะนะฮะเดี๋ยวก็ไม่เป๊ะแล้วแหละ <laughs> กำโอเคโอ้ข้างหน้ารู้สึกมีสีเปลี่ยนอ๋อคิดไปเองนะ โหตรงนี้อีกแล้วโอเค ขึ้น โอ้โหทำไมอยู่เพลงดับไปเนี่ย โอ้มีเลเซอร์เลเซอร์อีกแล้วโอ้ได้เวลา เล่นเกมรถอีก <laughs> มินิเกมมีแค่นี้จริงๆเลย เห็นแค่อย่างอันนี้อย่างเดียวอยู่นะตอนนี้ โอเค คือเครื่องผมมันแหลกด้วยไงตอนนี้มันเลยดูช้าๆเลยเล่นง่ายนะ ไม่แค่คิดไปเองเท่านั้นแหละว่าเล่นง่าย <laughs> อุ้ย ทำไมมันยากขึ้นวะ ตึ๊ดๆโอ้โหไม่ทันนะได้แค่สามสิบเอ็ดเองประเด็น แหม game over เลย โอเคได้สามสิบเอ็ดมาก็ยังดีฮะแล้วบอลเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้นะ แล้วไม่เห็นไอ้บ้าไป โอเค เราต้องเอาตรงกลางให้ได้โอ้โหทำไมไม่ได้วะ มีความจะไปด่านสามไหมเนี่ย ลุ้นไปนะว่าจะได้หรือเปล่า โอเคลงมาตรงนี้แหละเก็บ bonus time อ้าว กำล่วงลงมาอีกแล้วอ่ะไป โอเค ไปโอเคเก็บได้ครบเยี่ยมยอด จึ๊บมา มีความ smooth นะ โอ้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 มีเหมือนจะติด ไป จึ๊กโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ้าวแล้วกลับมาที่เดิมคืออะไรวะ โอเคเรามาสู่อันใหม่โอ้ไม่ได้ของเลย โอ้มีตรงนี้นะเอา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  แล้วหล่นไปอ๋อสงสัยให้แก้ตัวนะฮะแบบให้เก็บเวลา bonus time อ้าวก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> กำ อ่ะอ่ะอ่ะกัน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 โอเค โหข้างหน้าเหมือนจะเปลี่ยนด่านว้าวเปลี่ยนด่านเร็วก็เปลี่ยนด่านครั้งหนึ่งจะได้ยี่สิบห้าวิมานะฮะ โหเป็นด่านสีม่วง สังเกตด้านล่างนะฮะว่าสามเห็นไหมตัวเลข สามพัน อะไรแบบเนี้ยก็คือด่านหนึ่งจะพันหนึ่งถูกปะเออนี่ด่านสามแล้วอ๋อแบบนี้นี่เอง มีเครื่องอะไรด้วยนี่เพิ่งเห็นนะ จึ๊บ โอเค ได้อยู่ปุ๊บอือหือแหลกขนาดนี้ โหมีความรัวอ๋อให้ยูชูด power up อีกดูดิมีอะไร เป็น random นะฮะแล้วก็ slow motion เราลอง random ดูบ้าง เนาะ slow motion เราใช้แล้ว motion link เอาคืออะไรแล้วว่าลืมอ๋อตอนลูกบอลหยุดมันจะเฉยๆถูกปะ <laughs> เกลียดความ reverse ของเพลงอ่ะ จึ๊บอ้าวไม่ได้ หยุดก่อนไป โอเค อ๋อเป็นเครื่องยิงว่างั้นอ้าวแล้วให้เรากดเลยเหรอ อ๋อต้องกดด้วยนะประเด็นอ้าวแล้ว bonus time อยู่อีกฝั่งนึง <laughs> ไม่เห็นไอ้บ้า แล้วมาเพิ่งเห็นอะไรตอนนี้วะ ปึ๊บ โอ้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 มีเครื่องยิงมีเครื่องยิงไป โอเค ไป อ่ะตรงนี้แล้วกัน อือหือ อ่ะอ่ะกั้นนิดนึงป้าย ป้าย <laughs> เกลียดความ reverse เพลงนะอ๋อ item เราหมดแล้วเพิ่งเห็น ปะอืมไม่ไม่ไม่ ถ้าเป็นเกม pinball แบบเมื่อก่อนในคอมนี้คือตายแล้วนะตอนนี้ โอ้มีของข้างหน้าอะไรอ่ะโอ้ Space Rock นะฮะเป็นเกมใหม่เกมอะไรวะ อ๋อมันต้องหมุนนะฮะใช่ไหม อ้าวแล้วแล้วให้อะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้อ๋อต้องยิงอุกกาบาตว่างั้น ผมจะตั้งใจยิงนะ อ้าวแล้วโอ้โอ้โอ้ข้างหลังมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้ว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 ดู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 โอ้โห ได้เจ็ดวิ กำ ดูความนะ เอาต่อซี มาเร็ว โอเคไป คือเครื่องอะไรอะเมื่อกี้ เพิ่งเห็นนะโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหอยู่เกมเกมแรงก็มาไปฝั่งนี้สิ แล้วก็แหลกเช่นเช่นเคยนะ ไม่รู้ว่าอัดนี้เสียงจะแหลกไปด้วยไหมนะถ้าเสียง แหลกนี้คือลบเลยนะ แล้วก็ต้องอัดใหม่อีกประเด็นโอ้โหเสียเวลาไปอีกนะฮะ โอ้ แล้วทำไมมันไม่ได้อะตรงนี้อะไอ้บ้าเอ้ย แล้วไม่ลงเครื่องยิงด้วยนะประเด็น นิสัยอือหือลงไปรัวๆเลย ลงไปอีกด่านหนึ่งเลยไหมล่ะเธอ <laughs> จึ๊บ อ้าวแล้วชนอีก โอเคได้แล้ว อือหือ ลงลงลงเครื่องลงเครื่องไม่ลงว่ะไอ้บ้า อือหืออย่านะอย่านะ จึ๊บ โอเค น่าจะไหวแล้วโอเคลงเครื่องแล้วไปมุมนี้นั่นแหละมุมเดิม ขึ้น โอเคเป๊ะเป๊ะแล้วเป๊ะแล้วโอ้โหเลยสิบวิ ไม่เลยสิบวิแล้ว จึก bonus time ได้แหละอ่า <laughs> ยังมีเวลาต่อชีวิตอยู่นิดนึง โอเคได้ bonus time รัวๆโอ้มีชุดของนะ ไปมุมนี้เลย โอเคอ้าวติด bonus time ไม่ทันแล้วไม่น่าทันแล้วไม่น่าทัน แล้วไม่ ไม่น่าทันแล้วไม่น่าทันแล้วจะปล่อยแล้วนะบ๊ายบาย สามวิไม่น่าจะทันแล้วนะโอ้ได้ชุด power up อะไรตอนนี้วะ มีแบบ time หยุดปะ ต้องการมากตอนนี้ โอ้ทำปีละตอนนี้ มา ต้องใช้ให้คุ้มนะอันนี้ไป เหลือแปดแล้วใช่ไหม อือหือใช้เปลืองมากตอนนี้ โอเคเล็งดีๆนะ <laughs> มีความนะ ป้าย โอ้ได้ bonus time เพิ่มไง มีความช่วยชีวิตสูงนะเหลือสองครั้งแล้ว จึ๊บ อือหือแมมก็จะเต็มนะตอนนี้ จึ๊บ อือหือได้ bonus time รัวๆเดี๋ยวเราค่อย นั้นนะ โอเคก็เดี๋ยวเราพูดจบคลิปไปเลยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยฮะเราน่าจะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะแมมจะเต็มแล้วเนาะก็สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายมาเล่นกันได้นะครับผมไปแล้ว